ไม่มีใครที่ผ่านเหตุการณ์เฉียดตายช็อกโลกเท่ากับโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะแต่ต้องบอกว่าสภาพจิตใจนั้น strong มากเข้มแข็งมากจริงๆเพราะล่าสุดค่ะทางทีมโฆษกของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาแจ้งแล้วนะคะว่ายังคงเดินหน้าที่จะหาเสียงรวมไปถึงเข้าร่วมประชุมพรรคตามกำหนดการเดิมต่อไปค่ะ นายโดนัลด์ทรัมป์เดินทางถึงเมืองมิลวอกีรัฐวิสคอนซินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเพื่อเสนอชื่อเป็นตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในนามของพรรคหลังจากเพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้โดยหน่วยงานที่ชื่อว่า Secret Service ค่ะยืนยันว่าการประชุมดังกล่าวจะมีการดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุดอยู่แล้วนะคะเป็นการอารักขาอย่างเข้มงวดซึ่งเป็นการวางแผนมานานกว่า 18 เดือนแล้วเพื่อที่จะคุ้มครองผู้เข้าร่วมงานทุกคนการประชุมดังกล่าวจะเป็นการเสนอชื่อและรับรองนายทรัมป์ให้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการนี่คืออเจนดาหลักๆของการประชุมนี้นะคะซึ่งทางทีมหาเสียงของทรัมป์เองก็ออกมายืนยันค่ะว่าแม้จะเกิดเหตุการณ์เฉียดตายแบบช็อกโลกมาแล้วแต่ว่าทรัมป์ยืนยันที่จะเดินหน้าลงพื้นที่ปราศัยเพื่อหาเสียงต่อไปและเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะยิ่งทำให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้นค่ะ
ครับก็มีสื่อต่างประเทศหลายสำนักที่รายงานบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคะแนนนิยมของทรัมป์ดูเหมือนว่าจะพุ่งสูงแล้วดูเหมือนจะสวนทางกับโจไบเดน
ค่ะ ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้มีการแชร์คลิปที่แบบเรียกชื่อคนผิดผิดถูกถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสามารถของไบเดนในการเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโจไบเดนถึงแม้ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่ากำลังตามเขาอยู่แต่ออกแถลงการเลยนะว่าเดี๋ยวทีมหาเสียงของเดโมแครตจะระงับการเผยแพร่เนื้อหาใดๆก็ตามที่เป็นการตำหนิหรือโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ในทุกๆช่องทางการสื่อสารโดยเฉพาะโปรเจกต์ 2025 ของทรัมป์ที่ถูกมองว่าเป็นนโยบายที่อันตรายและเป็นภัยคุกคามต่อกลไกประชาธิปไตยของสหรัฐการยอมอ่อนข้อของฝั่งเดโมแครตครั้งนี้เนี่ยไบเดนบอกว่าก็ถือเป็นการให้เกียรติไม่ซ้ำเติมสภาพจิตใจของทรัมป์ที่เพิ่งจะผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาหมาดๆส่วนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับเนื่องจากผู้ก่อเหตุก็คือนายคนนี้แหละครับไม่เคยมีประวัติอันตรายใดๆและยังถือว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองมาทั้งสองพรรคด้วยครับ
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ลอบสังหารทั้งอดีตประธานาธิบดีและผู้สมัครที่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะคะวันนี้เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังมีทั้งที่ทำสำเร็จแล้วก็ทำไม่สำเร็จสำหรับการลอบสังหารประธานาธิบดีและผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในอดีตมาจนถึงปัจจุบันพบว่าความพยายามนั้นสำเร็จไป5ครั้งและล้มเหลว11ครั้งค่ะโดยที่ถูกลอบสังหารสำเร็จ5ครั้งได้แก่นายอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่16ของสหรัฐเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่14เมษายนปี 1865 ถูกยิงเข้าที่ศีรษะขณะที่ชมละครเวทีในกรุงวอชิงตันดีซีผู้ก่อเหตุคือนายจอห์นวิสบูธค่ะซึ่งเป็นนักแสดงละครเวทีดังกล่าว ส่วนคนที่2นะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 1881 ค่ะนายเจมส์ เอ กาฟิลด์ค่ะซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 20 ถูกยิงที่สถานีรถไฟบัลติมอร์ในกรุงวอชิงตันดีซี คนที่ 3 เกิดขึ้นปี 1901 ค่ะวิลเลียมแมคคินลีย์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 25 ถูกยิงขณะชมนิทรรศการใน Temple of Music ในเมืองบัฟฟาโลส่วนคนที่ 4 เกิดขึ้นวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1965 เป็นประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐ ชื่อดังเลยนะคะ คุณจอห์น เอฟ เคนเนดี ถูกลอบสังหารขณะที่นั่งรถในขบวนคาราวานของประธานาธิบดีในรัฐเท็กซัส ผู้ก่อเหตุก็คือนายลีฮาวี ออสวอร์ดซึ่งเป็นอดีตนาวิกโยธินสหรัฐ มีประวัติเป็นผู้แปรพักตร์ไปเข้ากับโซเวียต ส่วนคนที่ 5 เกิดขึ้นปี 1968 ค่ะ เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเต็งในขณะนั้น ก็คือนายโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี หรือน้องชายของอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนั่นเองค่ะ
ครับ